คุณผู้ชมครับนี่คือทางด้านของคุณเท้งอันนี้เข้าใจว่าตอบผู้สื่อข่าวต่างประเทศผมถามตรงนี้เลยทั้งคุณสุรนันท์ทั้งคุณทอมเขายอมรับทั้งที่เพิ่งนับไป
ค่ะ อืม
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาทีมงานกลับไปบรรยากาศสดก่อนก็ได้จ้ะคือกำลังจะถามทั้งสองท่านว่าเขาเพิ่งนับไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
นั่นสิ
ทำไมพรรคส้มถึงยอมรับว่าเขาไม่ใช่อันดับหนึ่งนั่นก็คือการเปิดทางภูมิใจไทยตั้งรัฐบาลแล้วแหละ
ค่ะ
ตอนนี้ชัดมากคุณทอมวิเคราะห์หน่อยมันเกิดอะไรขึ้นขนาดนี้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือพรรคส้มเห็นแล้วว่าต่อให้จะนับไปถึงห้าสิบมันก็ไม่มีวันจะขึ้นไปถึงร้อยแล้ว เชิญครับ
ก็ต้องชมเท้งเขานะเขาก็มีตามองอะนะ
อ่า อ่า
เขาก็มีตามอง
ตาเขาคงมองออกอะเขาคงมีตามองอะนะ
อืม
แปลกดีนะรายการเราเริ่มตั้งแต่ห้าโมงใช่ไหม
อ่า
ภายในแป๊บเดียวเรายังบอกเลยว่าถึงเขามาที่หนึ่ง
เขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล
เขาเป็นรัฐบาลอยู่ดีแต่ตอนนี้มัน
อ่าพูดตั้งแต่ตอนต้น
นะแต่มันก็อาจจะมีการวุ่นวาย
อืม
แต่พอเลขมาขนาดนี้แล้วเนี่ยตรงสสเขตเนี่ย
อืม
พี่ว่าทุกคนตกใจหมด ว่าส
อืม
อืมใช่
สเขตมาขนาดนี้ให้กับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องกลับมาที่พี่ปุ้มพูดก็กลับมาอย่างที่พี่พูดอะการเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีศิลปศิลปะของมัน
ครับ
พรรคประชาชนต้องกลับไปมีบทเรียนต้องกลับไปทบทวนอย่างแรง
อืม
ว่าทำไมเราถึง
เอาพี่ทอมตอบผมก่อนเรื่องอะไรคือเรากำลังนั่งคุยกันคุณอนุทินได้เรื่องชายแดนถูกไหม
ได้เพียงขนาดนี้
ค่ะ
ใช่
เขาแพ้เพราะอะไร
ไม่กับพี่พี่พี่
อ่ะคุณสุรนันท์ก็ได้
ที่พี่สุรนท์พูด
คือเอางี้
ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นกับพรรค
เมื่อกี้ไง
เอางี้
อ่า
ประชาชน
ถ้าคะแนน ปาร์ตี้ลิสต์ตรงนี้จริงเนี่ยคือยี่สิบเจ็ดคือ
อ่า
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ตกลงมาจาก สามสิบเก้า คือ สี่สิบ คน
อืม
คือคราวที่แล้วเนี่ยเขาแรง
ปาร์ตี้ลิสต์เป็นคะแนนหน่อยครับทีมงาน
เขาแรงจนกระทั่งเขาพัดสสกทมเข้ามาได้หมด
ครับ
ปริมณฑลได้หมดตะวันออกได้หมดวันนี้เขาไม่แรงพอเขายังแรงพอที่จะเอาสามสิบสามคนในกรุงเทพได้
อ่า ได้
นะนะนับคะแนนนะตอนจุดนี้นะแต่ปริมณฑลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่อาจจะยังเหลือสมุทรปราการเพราะปีกแรงงานเขาแข็งแรง
ครับ
ค่ะ
ในการจัดตั้งแต่ที่อื่นเนี่ยมันโดนกิน
เพราะ
เพราะว่าเขาบริหารจัดการการเลือกตั้งยังไม่ได้ในกระแสที่ลง
อืมกระแสเขาลงเพราะอะไรครับคุณสุรนันท์ผมอยากรู้
กระแส กระแสเขาลงก็ก็หนึ่งเนี่ยเออมัน
ลงเพราะอะไร อืม
เท้งเอาแรกก่อนเลยพี่พูดแล้วคาริสมามีความหมายจริง
อืม
พิธาเท้งมาแทนพิธาเนี่ยก็หายไปตรงนี้แหละ
อ่ะคุณสุรนันท์มองไงอ่ะ
อันที่สองกระแสชาตินิยมมันชัด
อ๋อ
ใช่กระแสชาตินิยมชัดมาก
กระแสเลี้ยวขวาเนี่ยชัดแม้กระทั่งในโพลของนิด้าเนี่ยจะ
ชัดมาก
เออ
เห็นได้ว่าแม้กระทั่งสิบแปดถึงยี่สิบห้าเนี่ยนะ
ขอภาพคุณเท้งหน่อยที่แถลงล่าสุด
ก็มีคนที่เลี้ยวขวาใช่ไหมฮะแล้วผมบอกพูดมาเสมอว่าคนสัญญาณของการเลี้ยวขวาจริงๆเนี่ยอยู่ที่พรรคเศรษฐกิจพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์มาจากไหน
อืม เออ
ถูกเปล่า
ใช
อยู่ดีๆเนี่ยมันเลี้ยวขวาไปถึงตรงนั้น
่ ใช่
ผมสงสารคุณหมอวรงค์เดชวิเดชกฤษวิกรมมากเลยเพราะแกทำพรรคมาตั้งนานแกทำพรรคขวาจัดมาตั้งนาน
ยังไม่
คุณรังสีสามเปอร์เซ็นต์นะพี่
ยังไม่ได้เลย
อืม
คุณรังสีเนี่ยมาจากไหนไม่รู้แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งขึ้นไปถึงในการตอนช่วงหาถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ากระแสชาตินิยมกระแส
อืม
สงคราม อะไรพวกนี้มันเลี้ยวขวา
มันมีส่วนไหมคุณสุรนันท์ที่ตอนแรกคุณพิธา
ค่ะ
โดนขุดเรื่องเกี่ยวกับ
ทหารมีไว้ทำไมล่ะคะ
ทหารมีไว้ทำไม
มันก็อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแหละแต่ว่า
มันมีผลไหม เออมี
ในขณะเดียวกันต้องอย่าลืมว่า คุณอนุทินเนี่ยในช่วงสองเดือนกว่าที่เป็นนายกรัฐมนตรีและมีคุณสุปจีคุณเอกนิติคุณศรีศักดิ์มาเนี่ยพูดง่ายๆว่าเขาทำงานผ่านโปรอะ
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม
ใช่ไหมแล้วก็คนมีความเชื่อมั่นอย่าลืมวันนี้คนประเทศไทยเนี่ยนะที่ที่ผมคุยหลายคนเนี่ย ไม่ต้องการความวุ่นวาย
อืม
ไม่ต้องต้องการให้มันมีเสถียรภาพต้องการให้มันมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยทำสำเร็จเนี่ย โดยเฉพาะสปีชวันสุดท้ายที่กระสุนสิริกิติ์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคุณอนุทินเนี่ย ไม่ได้ไปพูดแขวะใครไม่ได้พูดอะไรเลยพูดถึงความหวังความ ความที่เขาจะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นอย่างไร
พี่คะเอาจริงๆสองสามวันก่อนเลือกตั้งมันก็มีข่าวว่ากัมพูชายั่วยุเข้ามามันมีผลต่อคะแนนไหมคะ
เออ
มัน
ที่ว่าจะปะทะ
เออ
ผมว่า
รอบ
เออเออเออ
มันไม่เท่าไหร่หรอกมันอันนั้นอันนั้นมันก็เป็นเรื่องหนึ่งผมว่าคนตัดสินใจไปแล้ว
อ่า
อืม
แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทุกโพล ที่ที่เราดูด้านหลังเนี่ย
โหโห
จะเห็นได้ว่าปัญหาหลัก ที่คนต้องการเนี่ยไม่ใช่ปัญหาชายแดนอีกต่อไปแล้วนะตกไปอันดับสองอันดับสาม
ครับ
สแกมเมอร์ยังอันดับสองอันดับสามเลย
อืม
อันแรกคือปากท้องแล้วผมคิดว่าคุณสุปจีคุณเอกนิติแล้วต้องให้เครดิตคุณอนุทินด้วยตอบโจทย์นี้
ค่ะ
สำหรับคนไทย
คือคือต้องดูการบริหารคุณอนุทินนะ อันนี้พี่ก็พูดตั้งแต่มากับเมย์แล้ว เขาเป็นนายกเนี่ย ที่ยินดี ให้การเด่น การแสงมาอยู่กับคนอื่น จะเป็นคุณสุปจี
อ่า
อืม
จะเป็นคุณเอกนิติ เขาเป็น ตอนที่เขาเป็นผู้บริหารชีโนไทยเนี่ยนะ
อืม
เวลาคนเข้าไปคุยเดียวกับชีโนไทยเนี่ยคุณอนุทินจะบอกนะไม่ต้องคุยกับผม
อืม
ไปคุยกับ ซี อีโอผมไปคุยแกไม่เคยเลยนะแกเป็นคนที่ต้องพี่ต้องให้เกียรติแกอย่างหนึ่งแกเป็นคนที่อย่างว่าคนถามคุณสุปจีว่าคุณอภิสิทธิ์ใช่ไหมบนเวทีอ่ะ
คนมีอำนาจ
แล้วเรารู้ได้ยังไง ว่าคุณอนุทินจะปล่อยให้คุณสุปจีทำงาน มันก็มาจาก background เขาไง
อืม
ทุกบริษัทที่เขาทำเนี่ยเขาปล่อยให้คนตัดสินใจเนี่ย ตรงกับตำแหน่งพี่ว่าเนี่ยช่วยเยอะมาก right man for the right job นี่คนไทยชอบพูดอย่างนี้ใช่ไหมพี่
อืม
ใช่ใช่
ว่า ควรจะเลือก right man for the right job
อืม
ก็ในสี่เดือนเนี่ยเขาก็ได้ right man right woman for the right job
อืม
คราวนี้ก็ต้องมาดูกัน ตั้งคอรมอคราวนี้แล้ว
อืม
ว่าเขาจะไปต่อไหม
อืม
แต่นี้พี่จะฝากไว้อย่างนะอันนี้อันนี้ขอ ท่านท่านหนูครับขอขอขอแฉหน่อยนะได้ไหมขอให้ความลับหน่อยได้ไหม
เชิญค่ะ
อ่าได้ได้เลย
เออนะ
อืม
ผมอยากฟังผมอยากฟังผมรู้ด้วย
เออ
คุณอนุทินเนี่ยเขาพูดกับพี่มาตลอด ว่าสิ่งที่เขาไม่ต้องการเลยพี่คือเป็นนายก โดยที่ ไม่ได้ประชาชน
อืม
ให้เขาเป็นนายกเขาบอกข่าวที่แล้วที่เขารับเนี่ยเพราะมันจำเป็นต้องรับเพื่อประเทศชาติงั้นข่าวเนี้ยนะคุณอนุทินเนี่ยได้เสียงจากประชาชนไม่ได้ได้น้อยๆนะได้ทะลุเลย งั้นคุณจะเห็นคุณอนุทินอย่างที่พี่มาออกรายการเลย จะเป็นนายกที่เขาจะอ่านประวัติศาสตร์ละ
อืม
ฮีโร่ของคุณอนุทินเนี่ยคือจอห์นเอฟเคนเนดีนะพี่
อืม
อืม
ในออฟฟิศเขาเนี่ยถ้าได้โอกาสไปนะเขาจะมีรูปภาพอยู่รูปหนึ่งครับพี่
ฮะ
เป็นลายเซ็นของ ประธานาธิบดีทุกคนของอเมริกา
อ่า
อืม
ทุกคนเลยนะ เขาเป็นคนที่เชื่อ
โอ้
ในประวัติศาสตร์ แต่คราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นไม่เท่ไง
อืม
คราวนี้ ฉันเป็นได้เท่ละ
อืม
ถ้าคราวที่แล้วเป็นไม่เท่นะยังดึงคนนอกเข้ามาได้เลยนะแล้วดึงคนเก่งเข้ามาพี่เชื่อว่าคราวนี้
อืม จะดึงได้อีก
คราวนี้เขาจะเต็มที่เลยเพราะวันนี้เขาได้แมนเดตใช่ไหม
อืม
ใช่
จากประชาชนแล้ว
อืม
แล้วคุณอนุทินก็ยังไม่ได้แก่อะไร
อืม
หกสิบ นะนายกส่วนมากเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยไม่ค่อยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์นะ
อืม
อาจจะอ่านหนังสือเศรษฐกิจอ่านหนังสือธุรกิจอ่านหนังสือ จีนไปสู้กัน คุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นคนที่อ่านพวก autobiography อะไรไปเอา
อ่าอ่า
เกี่ยวกับเชอร์ชิล
อ
เกี่ยวกับื
ม
โรสเวลต์เกี่ยวกับจอห์นเอฟเคนเนดีพี่เนี่ยเป็นคนเคยให้หนังสือเขานะ
อืม
เกี่ยวกับจอห์นเอฟเคนเนดีไอ้ที่จอห์นเอฟเคนเนดีเขียนเนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นของขวัญที่ ประทับใจมาก เพราะผมชอบคนนี้
อืม
งั้นพี่ว่าวันนี้เราไม่ต้องคุยแล้วหรอกว่าใครชนะแพ้ละเราคุยมาหลายชั่วโมงแล้ว
อ่า ชัดแล้ว
เราควรจะชัดเจนแล้วว่าแล้วข้างหน้าเป็นยังไง
เนี่ยกำลังจะคุยเพราะถ้าตอนนี้คุณอนุทินตั้งรัฐบาล
เออ
กัมพูชา <laughs> ทุกคนอ่ะคุณสุนะ
ผมมองผมมองอย่างนี้นะอย่าเพิ่งมองกัมพูชาผมมองว่าอัน
เออ อืม
อ่ะท้องก่อน
หนึ่งที่
นี่เรามองตั้งรัฐบาลแล้วนะเพราะเราจบแล้วพรรคประชาชนจบไปเรียบร้อยแล้วคุณสุรนันท์ตอนนี้
อันอันหนึ่ง อันหนึ่งที่คุณอนุทินได้เครดิตมาก ก็คือการ ที่คุณสุปจีคุณเอกนิติและคุณศรีศักดิ์ยอมเดินต่อด้วย
อืม
ใช่ไหมถ้าวันนั้นทั้งสามคนบอกว่าฉันไม่เอาละการเมืองคุณสุปจีจริงๆตอนแรกก็บอกมามาแค่สี่เดือน
อืม
ถูกไหม ถ้าไม่ต่อด้วยเนี่ยคุณอนุทินไม่ชนะด่าขายขนาด
อืม
การที่สามคนเนี่ยคุณอนุทินสามารถบริหารจัดการจนสามคนนี้เขามีความเชื่อมั่นว่าเขาทำงานต่อแล้วเขาทำงานด้วยความอิสระแล้วเขาเป็นคนที่
อืมอืม
อยากทำงาน คุณอนุทินให้ทำงานตามที่คุณทอมพูดเนี่ย
อืม
ทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยมีเครดิตมาเต็มที่
อืม
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในการตั้งครม.คราวนี้ก็จะพิสูจน์สาม สามคนเนี่ยอยู่แน่ถูกป่ะแต่คุณอนุทินขนาดนี้มีมาจิ้นมากพอที่จะไม่ไม่จำเป็นต้อง
อืม
ตอบทุกโควต้าของการ
ไม่ต้องงอละ
ของนักการเมือง
ไม่ต้องงอละ
หมายความว่าถ้าเกิดคุณอนุทินเห็นว่า put the right man on the right job กระทรวงนี้ซึ่งไม่ใช่นักการเมืองแกก็อาจจะต้อง put the right man on the right job อีกคนหนึ่งสมมติมันมันเหมือนกับสมัยที่ไทยคุณทักษิณชนะไทยรักไทยมหาศาลงั้นนะมันทำให้คนกลางคนที่ไม่ได้มีฐานเสียงคนที่ไม่ได้คนอย่างอาจารย์สมคิดคนอย่างแม้กระทั่งพวกผมเนี่ยไม่ได้มีฐานเสียงอะไรเนี่ยได้เข้าไปเป็นอยู่ในคอรมอ
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอนุทินจะบริหารจัดการตรงนี้ยังไงเพื่อทำให้เกิดความเชื่อมั่นถ้าคุณอนุทินอยากเป็น เจ เอฟ เค เนี่ยคุณอนุทินบริหารจัดการตรงนี้ได้
อืม
นะครับ คุณอนุทินอยู่ยาวเลย
ใช่
คุณพี่ทอมตอนแรกบอกว่าต้องการห้าเก้าอี้ใช่ไหมคะ
อืม
ของคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยก็คือแน่นอนคุณศรีศักดิ์ต่างประเทศคุณสุภจีพาณิชย์แล้วก็คุณเอกนิติคลังพี่ทอมให้มหาดไทย
คุณอนุคุณอนุทินได้มหาไทย
มหาไทย
มหาดไทยกับสาธารณสุข
สาธารณสุข
ที่แกชอบไง
อืม
เออพี่ปุ้มมองเหมือนอะไรต่างคะ
ที่แกชอบ
ผมคิดว่า ผมยังคิดว่ากลาโหมจะเป็นคนนอกพรรค
อืม
ไม่ไปได้
นะเพราะความมั่นคง
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็
อืม
แต่นี่คือสิ่งดีไงพี่เพราะแกดึงคนข้างนอกเข้ามาได้ไง
ใช่ ใช่กระดึงคนข้างนอกเข้ามาได้
อืม
จะเป็นบิ๊กเล็กท่านเดิมไหมคะ
ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบมันแล้วแต่คุณอนุทินละ
อืม อ่า
แต่แต่ประเทศไทยสบายใจได้อย่างนะพี่เขาไม่ดึงคุณทอมเข้ามาในรัฐบาลแน่
นะ อืม เออ
อันนี้สบายใจได้เลยนะคุณทอมจะไม่อยู่เด็ดขาด
อ่าไม่
คุณทอมเนี่ยจริงๆเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกคุมสื่อได้นะ
เออ
จะจะจะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
จะจะจะเล่าแซวให้ฟังจะเล่าแซวให้ฟังมีคนก็เคยถามคุณอนุทินมันแล้วไปกินข้าวกันบอกว่าเออ
เออ
ทำไมยูถึงไม่เอาทอมไปเป็นรัฐมนตรี
เออ
อนุทินก็ตอบว่าไงพี่
เออ
รัฐบาลกูก็ล้มภายในอาทิตย์เดียว
ไม่อันหนึ่งที่เรากำลังคุยคือท่าทีของฮุนเซนมีอ่ะอย่างชายแดนเขาอาจจะกังวลว่าเฮ้ยสมมุติว่าครั้งนี้เป็นคุณอนุทิน เดี๋ยวหลังจากวันพรุ่งนี้ถ้าประกาศตั้งรัฐบาลรัฐบาลอะไรกันได้เนี่ยนะฮะเอ๊ะอันนี้ล่าสุดมีบรรยากาศสดมาด้วยไหมเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวตัดสัญญาณเข้าไปได้เลยนะ ประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นคุณอนุทิน ชายแดน
ก็คุณอนุทินเขาชัดเจนแล้วไง
อืม
เขาฉีก เอ็ม โอ ยู
เอ็ม ซี ซี ไม่ได้พูดถึงสี่สามนะคะพี่
สี่สี่
สี่สามให้ไปแก้ไงให้ไปดู
ก็ฉีก ก็ก็ก็แก้ไง
อ่า
คือ คุณอนุทินเนี่ย
ปะทะไหมตอนนี้ที่คนอยากรู้อ่ะเชิญ
ต้องดู ไม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เราดูอนาคตเนี่ยเราต้องวัดด้วยอดีต
อืม อืม
ตั้งแต่คุณอนุทินมาเป็นนายกเนี่ยใช่ไหม คุณอนุทินไม่เคย ถอยก้าวหนึ่งเลย
อืม
ให้กับฮุนเซน
อืม
นะไม่ยังไม่เคยถอยก้าวหนึ่งเลยนะแล้วตอนนี้ก็บอกแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการนู่นการนี่ แต่ที่พี่ชนนันท์พูดเนี่ยถูกต้องเลยเขมรไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติแล้วตอนนี้
อืม
แล้วเขมรก็เลยเป็นปัญหาใหญ่ของคุณอนุทิน
ใช่
ปากท้องปากท้องปากท้องพี่บอกแล้วไง คิว สาม กับ คิว สี่ เนี่ยประเทศไทยต้อง เตรียมตัว
อืม
เตรียมตัวจริงๆว่าเศรษฐกิจจะยับ
อืม
มาการส่งออกวันนี้ประเทศไทยก็มีปัญหาจริงเงินบาทตอนนี้แข็งมากเลยพี่
อืม
ใช่
แข็งไม่รู้จะแข็งยังไงแล้ว นโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้คืออะไรยิ่งให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยยิ่งอ่อนลง
อืม
เพราะเขาจะเข้าสู่การเลือกตั้งเหมือนกัน
ไม่แต่คนมองเรื่องการปะทะ
อืม
คนมองมันก็
เอางี้เอางี้คุณพุทธ
อ่ะเชิญผมอยากรู้
ผมว่าคุณอนุทินการที่ชนะขาดอย่างนี้นะ
อ่า
และมาโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะ อเมริกันจีนไม่ได้อยู่ข้างเขมร
อ่า
ใช่
อืมอืม
เพราะฉะนั้น การพูดกับมหาอำนาจวันนี้คุณอนุทินพูดพูดกับมหาอำนาจได้เต็มปากเลยนะว่า
ครับ
ว่าฉันเป็นนายกแล้ว
เออ
ฉันเป็นนายกมาจากการเลือกตั้งและชนะขาดด้วย
เออ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมีมามาตั้งคำถามแล้ว
อ่า
วันนี้เนี่ยจะจัดการกับเขมรยังไงแม้กระทั่งฮุนเซนเองก็ต้องยอมรับว่าคนไทยได้ตัดสินใจแล้วฮุนเซนรู้เสมอ
อืม ครับ
ฮุนเซนเป็น เป็นนักเลงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ฮุนเซนเข้าใจอำนาจ
อืม
และถ้ารู้ว่าในเมืองไทยอำนาจได้ถูก คอนโซลิเดตเข้ามาอยู่
อืมเรียบร้อย
อย่างแข็งแรงอย่างนี้เนี่ยฮุนเซนก็ต้องยอมรับ
อืม
คือคืออยาก
และเจรจา
อ่า
คืออยากให้คนไทยเข้าใจนะ
ครับ
อยู่ดีๆเราจะเอาเครื่องบิน เอฟ สิบหก ไปทิ้งระเบิดที่พนมเปญเนี่ยนะ <laughs> แล้วประเทศเขาแตกเนี่ย
เออ
ไม่ได้หมายความเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยนะ
อืม
คือมันต้องแบ่งให้ถูกระหว่างสะใจ กับ reality
ครับ
นะเพื่อคุณอนุทินเนี่ยเขาจะแบ่งระหว่างสองอย่างนี้ออกเขาไม่ยอมประเทศไทยเป็นเบ๊เขมรเด็ดขาด
อืม
แต่เขาก็คงไม่เซ่อพอที่อยู่ดีๆให้คนเขมรสิบล้านคนทะลักเข้ามาในประเทศไทยหรอก
อืม
ใช่ไหมงั้นมัน มันก็เป็นสิ่งเนี้ย
อืม
เขาเป็นมนุษย์คอม p r o m i s e คุณอนุทินมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเพราะเขาเป็นมนุษย์คอม p r o m i s e ดูอย่าง พรรคประชาชนเนี่ยเราจะเถียงกันตลอดใช่ไหม ปัญหาใหญ่ของพรรคประชาชนอย่างหนึ่งเลยที่เท้งกับทุกพรรคต้องไปพิจารณาและวิเคราะห์นะหัดคอม p r o m i s e มั่ง
อืม
นะไอซ์ เบาๆหน่อย
อืม
นะไม่ต้องแข็งเหมือนกับน้ำแข็งขนาดนั้นหรอกนะ
อืม
มันก็เป็นบทเรียนว่าประเทศไทยเราเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวพูดเองเลยใช่ไหม เราเป็นประเทศที่คอม p r o m i s e เป็น
อืม
งั้นเรื่องเขมรเนี่ย คนไทยอาจจะยังเป็นห่วงอยู่แต่พี่เชื่ออย่างพี่พี่พี่ปุ้มพูดเลย
อืม
ฮวนเซนเขาไม่โง่
อืม
เขาไม่โง่
แสดงว่าเขาคงไม่ยิงเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
เขาก็คงพร้อมเจรจา
ไม่เอาไปดิเขาเอาไปดิ
เพราะอำนาจเต็มมาเป็นของคุณอนุทินโดยชอบธรรมแล้วเอออันน่าคิด
ใช่
เพราะทำไมเพราะเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยเราไม่มั่น
เออ เออ
อันนี้นะอันนี้ขอชมประชาชนดีกว่า
อ่า
บางทีเราต้องชมประชาชนมั่ง สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือประชาชนออกไปใช้สิทธิ์กัน
อืม
แล้วก็ประกาศให้ชาวโลกรู้เลย ว่าระบบประชาธิปไตยของประเทศไทยยังมีอยู่ แล้ววันนี้เราก็ได้รัฐบาลที่ค่อนข้างมั่นมั่นคง
ครับ
เพราะอะไรเพราะเสียงข้างบนเนี่ยมันสูงมาก ใช่ไหมครับไอ้เรื่องอื่นๆอ่ะมันพี่ต้องบอกอ่ะบางทีคนนี้ไปถ่ายรูปว่าคนนั้นคนนี้ไปอย่างเงี้ย
อ่า
ไร้สาระ วันนี้คือปากท้องปากท้องปากท้องคุณอนุทินเนี่ยเข้ามาทำงานวันแต่อันนี้จะดีอย่างนะพี่ปุ้มอันนี้
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือกำลังให้มองข้ามเรื่องรูปถ่ายกับคุณเบนสมิธป่ะที่กำลังพูดใช่ไหม
ให้ถ่าย ไม่ไม่
กำลังถาม
มันมันเขาจะไปถ่าย
จะถ่ายกับเบนสมิธหรือถ่ายกับฮุนเซนเนี่ย
เออ เออ
อ่า
วันนี้มันคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันแล้ว
อ่า
คนละเรื่องกัน
อ่า
ปากท้องแล้ว
อืม
วันนี้เนี่ยคุณอนุทินเนี่ยวันจันทร์เนี่ย นะครับแล้วอันนี้จะดีอย่างนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ชัดเจนขนาดนี้นะกว่าจะตั้งรัฐบาลได้นี่ยาวนะ
อืม
แต่ครั้งนี้น่าจะตั้งรัฐบาลค่อนข้างเร็ว
ได้เร็ว
อืม
เร็วก็คือจะได้เตรียมตัว คุณอนุทินประชาชนขออย่างเดียวแล้วตอนนี้ เศรษฐกิจ
ครับ
เศรษฐกิจเศรษฐกิจคุณชูคุณสุปจีแล้วนะ
อ่า
ปล่อยเขาเต็มที่เลย
ตัวเลขใช่ไหม
นะ
อืม
อืม
คุณชูคุณเอกนิติแล้วปล่อยเขาเต็มที่เลย
อืม
นะแล้วก็ เรื่อง healthcare เรื่องกระทรวงสาธารณสุขก็สำคัญเพราะประเทศไทยกำลังแก่ขึ้น
อ่า
อืม
ใช่ไหมครับคนก็อย่างงู้นอย่างนี้เรื่องไอ้ประกันสังคมใช่ไหมพี่
ประกันสังคม
อันนี้ก็เห็นด้วยก็ควรจะเข้าไปดูแล
อ่ะ
กระทรวงแรงงานถือเป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
ใช่
ต้องไปดูแล
ต้องไปดูแล